Spin นะคะ หรือว่า World Slot นั่นเองค่ะ โอ้โห big win นะคะ เอาวะ โอ้โหวายแบบว่านะ เต็มจอนะคะ big win รอบนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะทุกคนนะ วันนี้นะคะอยู่กันที่โรม่ากันอีกแล้วเนาะฝากทุนเข้ามานะคะ 2,000 บาทนะวันนี้นะคะ วันนี้ก็เอาเป็นว่าเราจะไปซื้อเป็น free spin กันเลยดีกว่านะคะ รอบนี้นะทุกคนนะขออนุญาตจัดเป็น bet 750 บาทนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่า 10 รอบ free spin นี้นะคะ จะปังหรือว่าพังค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ปังหรือพังนะคะ สำหรับใครที่ทุนเยอะนะ มาจัดได้ มาจัดกันได้เลยนะคะ ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าจะรอดหรือว่าไม่รอดนะ อ่ะ โอ้โห ใครที่ทุนน้อยนะทุกคนนะ ก็สามารถเล่นด้วยกันได้นะคะ ซื้อฟรีเกมนะคะ เกมตัวนี้นะ ถูกมากเลยนะ สำหรับใครที่หาไม่เจอนะคะ เกมอยู่ในค่าย Next Spin นะคะ หรือว่า World Slot นั่นเองค่ะ โอ้โห big win นะคะ เอาวะ โอ้โห วายแบบว่านะ เต็มจอนะคะ big win รอบนี้ 190 บาทนะคะ อ่ะ ทั้งจอไปเลยสิคะ เฮ้ย เหลืออีก2รอบนะ โอ้โห มงกุฎรอบสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โห 460 บาทนะคะ บวกกันมานะ โห ซื้อฟรีสปิน 10 รอบนะ ขาดทุนกันไปนิดหน่อยนะ อ่ะ ก็มาเล่นให้ดูกันนะคะ สำหรับใครที่อยากจะจัดทุนนี้นะคะ ก็มาลองดูได้นะ เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับเวลาการเล่นการจ่ายของเกมนะ เราเล่นไม่ถูกเวลานะคะ ทุกคน ก็ลองดูได้เลยนะคะ เข้ามาลองดูได้นะ ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะคะ คลิกเข้ามาได้เลยเนาะ ลองหมุนธรรมดากันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ ไป เกมตัวนี้มันก็พอได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยนะคะ มาตามมาจัดกันดูได้เลยนะ ไปต่อเลยนะคะ โอ้โห เลือกปรับเบ็ดได้นะ คอมโบที่2นะคะ โอ้โห มา อีกสักหน่อยนึงนะคะ หมุนกันไป เอ้ย ไม่มีอะไรหรอก เวลาป่ะ โหลมานะคะ ไปต่อ ไปกันต่อนะคะ โอ้โห เบ็ด30นี่คือแบบ เอ้ย ว่าไป โอ้โห 20 บาท อ้าว เฮ้ย อีกคอมโบ อีกคอมโบ ขอร้อง ขอ โอ้โห น่าเสียดายมากนะ ไม่งั้นเราจะได้แบบว่า free spin แล้วอะ โอเคนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นด้วยกัน ก็มาลองดูได้เลยนะคะ ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะ คลิกเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละกันนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมไปกด Subscribe กันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ